เป็นลังตีนมันส่วนได้เลย
เมื่อกี้มายังไงโยธิน
วิ่ง
ฮะ
วิ่งลงมันลื่นด้วยนะ
อ๋อ หัวชนไหม
หน้ามันไม่กระแทกใช่ไหม เห็นแต่หมูบจูกูเนาะว่าหน้าลง
มือเขาขัน นิ้วเจ็บไหมโยธินเลย
เจ็บนิ้ว
เท้าพลิก
นิ้วเป็นไรไหมคราวนี้
นิ้วมือ นิ้วมือเป็นไรไหม
ส่วนซื่อ
มันโดนกระดูกอะ
โอ้จ้ะมันส้น
สาธุลูกละ อันนี้ได้เนาะ กุฏิเก่านะ ครับผม กุฏิ
ช่วงนี้มีแต่อาจารย์น้ำหนักเยอะๆ อยู่ด้วยกันนี่
โอ้ แม่ขาวมาได้บ่เนาะบัดนี้เนาะ
สาธุ สาธุ ระวังลูกเณร ระวัง
หลายเด้อแถวนี้ ที่วัดแห่งหลาย กระรอก นี่คือ
เนี่ย อะไร เนี่ย แป้ง มันคือแป้ง ก็แป้งซื่อนี่ครับ เฮ็ดคือจังเลยเนาะ แสดงว่าของปลอม เฮ็ดของปลอมขายกันนี่นะ เออ
แค่ขนาดเลยดิ
โอ้โธ่ เออ เฮ็ดของปลอมขายกัน เนาะ ตลอดเนี่ย